มนต์พระครูต่อครับ
น่าต่อมาคุณแก้วตะวัน พวงบุปผาอ่าแก้วตะวัน น้อมกราบนมัสการพ่อครูเข้ามีคนกล่าวว่าหวังผิด หวังผิดเลยทำผิดหวังโอ้ต้องทำให้ผิดหวัง หวังผิดเลยทำให้ผิดหวัง หรือ เมื่อคุณตั้งความหวัง ความผิดหวังจะรอคุณอยู่ หวังลมๆแรงๆ แต่เราก็อดที่จะมีความหวังไม่ได้ กราบเรียนพ่อครูพ่อครูถามพ่อครูว่าความหวังเป็นกิเลสไหมคะ และจะตั้งจิตอย่างไรดีคะเออ ความหวังนี่ภาษาบาลีว่าสาเปกโข แต่ความตั้งจิตนั้นเขาเรียกว่าอธิษฐานบาลีว่าอธิษฐาน มันมันมันคนละคำนะมันคนละความหมายนะ ตั้งความหวังนะคุณไปสร้างภพไว้ข้างหน้า แต่การตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตนี่คุณใช้ความรู้ อาตมาเคยพูดว่าคุณ เจตนาแต่อย่าอยาก อาตมาว่าคุณเจตนาแต่อย่าอยาก เจตนาหมายความว่าคุณมีความ ตั้งใจ รู้ว่าเดินไปเนี่ย ถ้าเดินตรงไปตรงนี้จะถึงตรงโน้นด้วยความรู้นำเป็นความรู้นำ คุณรู้แล้ว ก็มีเจตะ เจตโสหรือเจตสิก เจตสิก เจตคติ เจตคติ เป็นจิตที่มีคติที่ไปเจตคติ เสร็จแล้วคุณมีเจตะคือจิตนี่แหละมันมีที่จะไปรู้จุดมุ่งหมายแล้ว แต่คุณไม่ต้องอยากได้อู้อยากได้ไอ้ที่นั่นน่ะตรงจุดที่มุ่งหมายคุณอยากได้สวรรค์นั้นหรืออยากได้นิพพานนั้นอยากได้ไม่ต้อง คุณรู้ วิธีจะเดินอุบายโกศลหรือวิธีจะปฏิบัติคุณทำมันนี้ ทำมันนี้ทำมันนี้ทำมันนี้มันไปของมันเอง โดยไม่ต้องไปรู้ว่าจะได้ไม่ได้ คุณจะรู้เลยว่าคุณทำถูกมันก็จะมีมีให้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 ไปพอรู้ตัวก็ถึงซะแล้ว รู้ตัวก็สูงซะแล้ว อะไรอย่างงี้รู้ตัวก็เสร็จซะแล้วอะไรอย่างงี้ มันจะเป็นเองไม่ต้องเป็นนำด้วย ตัวอยาก ตัวต้องการเสียพลังงานซ้อนนี่มันละเอียดอย่าไปสร้างพลังงานซ้อน ที่อาตมาใช้คำว่า เจตนาแต่อย่าอยากนั่นแหละนะ ก็อธิบายใช้พยัญชนะอธิบายแค่นี้กันแล้วกัน นะ เพราะในความหมายที่คุณพูดอะไรเนี่ย นะ บอกว่า กล่าวว่าหวังผิดเลยทำให้ผิดหวังนี่เป็นภาษาเท่านั้นเองนะหวังผิดก็ไปหวังผิดผิดมันก็เลยผิดหวัง อ่ามันเริ่มต้นมันก็ผิดแล้วหวังผิดมันก็ไปผิดหวังหรือเมื่อตั้งความหวังความผิดหวังจะรออยู่ ตั้งความหวัง ต้องอธิบายเมื่อกี้อาตมาว่าตั้งคืออธิษฐาน และก็รู้ว่า ความรู้อุบายโกศลว่ามันไปอย่างนี้แล้วมันจะได้อนโนน คุณก็ทำตามที่คุณรู้ว่าถ้ามีหนึ่งแล้วคุณมีหนึ่งคุณอยากได้สองเป็นที่หมาย ทำอย่างไรจะได้อีกหนึ่ง คุณก็ทำอ๋อ มีท่านสอนมีความรู้ท่านบอกว่าทำอย่างนี้จะได้อีกหนึ่งแล้วมาบวกหนึ่งที่เรามีมันจะเป็นสองเองคุณก็สร้างอันนี้ให้มันเท่าที่มันมีสูตรมีทฤษฎีมีวิธีการทำตามอันนี้คุณก็ทำหนึ่งขึ้นมาได้อีกป๊บมันก็เป็นสองให้คุณแหละ อาตมาว่าอาตมาอธิบาย เก่งพอสมควรนะ น้อง เอาเอาไว้แค่นี้ก่อนมันน่าจะเก่งกว่านี้อีกได้อนาคตขนาดนี้เก่งเก่งเท่านี้ก็ พอสมควรแล้วนะ <coughs> ทีนี้อันต่อมาบอกว่า หวังลมๆแรงๆแต่เราก็อดที่จะมีความหวังไม่ได้ คุณไม่รู้เรื่องหวังลมๆแรงๆหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันไม่ได้เรื่องหวังลมๆแรงๆไม่มีที่แม่นที่หมายอะไรเอาแม่นๆเอาหมายชัดๆจะหวังลมๆแรงๆโอ้มันเสียเสียความหวังไปศูนย์เปล่าเอาให้แม่นๆนะไม่เอาหวังลมๆแรงๆไม่เอา กล่าวเรียนตามพระครูว่าความหวังเป็นกิเลสไหมคะนะถ้ามันไม่ค่อยเข้าเข้าท่าอธิบายไปแล้วไม่ทวน อ่ามันก็ไม่เข้าท่ามันก็ไม่เป็นกิเลสแหละถือว่าไม่ได้เรื่องแต่ถ้าเผื่อว่ามันไม่เป็นกิเลสมันก็เป็นการตั้ง ตั้งจิตอธิษฐานจะเรียกว่าหวังก็มันเป็นภาษา นะภาษาไทยว่าหวัง สาเปโขเป็นต้นหวัง นะอธิษฐานคุณเข้าใจอธิษฐานมีลักษณะตั้งใจไปมีทิศทางไป คุณจะเรียกว่าหวังก็ได้ นะใช้ภาษาว่าพยัญชนะว่าหวังแต่คุณเข้าใจสภาวะดีแล้วว่าไม่ได้ไปตั้งภพตั้งชาติไว้โดยความ อย่างที่อธิบายไปแล้วนะแม่พูดไปพูดมาจะวน นะเอาละ